ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ครับคุณโจเหรอ
ครับครับพี่
ผมกิติวัฒน์นะไฮฟิวเจอร์นะ ตอนนี้สินค้ามาถึงแล้ว
อ๋อเปิดคอมเลยเปิดคอมเลย
โอเคเดี๋ยว คุยกับลูกสาวผมหน่อย พอดีนี่กำลังจะโหลดเข้าโน้ตบุ๊กนะ
อ๋อโอเคได้ได้ได้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อ่ะสวัสดีสมาชิกเพื่อนช่างด้วยอ่ะวันนี้มีจัดส่ง ชุดสแกนรถยนต์รถบรรทุกให้ลูกค้า ตัวนี้เดี๋ยวให้ไลน์แมนวิ่งไปส่งเนาะ ถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพปริมณฑลหรืออะไรก็ใช้บริการ ไรเดอร์ได้นะเพื่อนๆ ก็จัดส่งวันนี้ก็ถึงวันนี้ติดตั้งวันนี้ให้ได้เลยนะ มาดูชุดลูกค้าสั่งอะไรไปบ้างนะ ลูกค้าเอาชุด พร้อมสมุดแปลโค้ดเนาะ เดี๋ยวนะ มาดูตัวชุดเครื่องสแกนข้างในมีอะไรบ้าง ซอฟต์แวร์ คู่มือซ่อมคู่มือติดตั้งคู่มือการใช้งาน โปรแกรม รีโมทก็อยู่ในนี้แล้วหมดแล้วเพื่อนๆไม่มีแผ่นนะ แล้วก็เป็น ชุดสแกน ชุดสแกน OBD2 พร้อมสาย นะเดี๋ยววันนี้จะส่งชุดนี้ให้ลูกค้าลูกค้าอยู่แถวกิ่งแก้ว ก็ วิ่งไปก็ไม่น่าเกินชั่วโมงหรอกนะ เดี๋ยวถ้า ของถึงยังไงก็เดี๋ยวจะมารีโมทติดตั้งซอฟต์แวร์ให้ลูกค้าเพราะว่า ลูกค้าไม่ได้เข้ามาเนาะ ให้จัดส่งไปแล้วก็รีโมทติดตั้งซอฟต์แวร์เอา นะโอเคครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ครับคุณโจเหรอ
ครับครับพี่
ผมกิติวัฒน์นะไฮฟิวเจอร์นะ ตอนนี้สินค้ามาถึงแล้ว
อ๋อเปิดคอมเลยเปิดคอมเลย
โอเคเดี๋ยว คุยกับลูกสาวผมหน่อย พอดีนี่กำลังจะโหลดเข้าโน้ตบุ๊กนะ
โอเคได้ได้ได้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ฮัลโหลค่ะ
ครับ ใน USB flash drive มันจะมีโปรแกรมหนึ่งติดตั้งให้ผมหน่อย ที่เขียนว่า AnyDesk
ค่ะAnyDesk
ใช่ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคือในเครื่องอ่ะมันมี AnyDesk อยู่แล้ว
อ๋อถ้ามีแล้วไม่ต้องลงไม่ต้องลงนึกว่าคอมลูกค้าไม่มี แล้วก็เปิด AnyDesk มาเลย นะลูกค้าพร้อมติดตั้งแล้วใช่ไหมเปิด AnyDesk เสียบ USB flash drive ไว้ก็ได้
เปิดแล้วค่ะ
ครับ เดี๋ยวนะ แล้วก็ยอมรับเข้าเครื่องให้ผมหน่อย ตัวเขียวๆ
โอเคค่ะ
โอเค เสียบ USB flash drive ไว้นะพี่นะ
ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวดำเนินการให้ครับวางสายได้เลย
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ อ่ะอยู่บนหน้าจอคอมลูกค้าแล้ว ก็ ใน USB Flash Drive เนี่ยเพื่อนๆก็จะมี อะไรบ้างใช่ไหมมีคู่มือ การใช้การติดตั้งถ้าลูกค้าอยากติดตั้งเองก็เปิดดูในนี้นะคู่มือการติดตั้งคู่มือการใช้ คู่มือซ่อม ไฟล์ติดตั้ง Windows ก็ตัว Auto Data แล้วหรือข้อมูล หรือคู่มือซ่อมรถยนต์จะเปิดดูในนี้ก็ได้นะเพื่อนๆนะ มียี่ห้อตามนี้ นะ แล้วก็โปรแกรมนี่ครับโปรแกรม จะอยู่ตรงนี้อันนี้โค้ดเป็นโค้ดเฉพาะโค้ดเฉพาะหมายถึงว่าโค้ดแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นมันจะมีด้วยเห็นไหมครับ เป็นโค้ด โค้ดเฉพาะของแต่ละรุ่นนะเพื่อนๆนะ โค้ด generic code ก็คือโค้ด มาตรฐานสากลทุกคันทุกค่ายจะใช้โค้ดนี้นะ จะใช้โค้ดนี้ นี่มีโค้ดให้ด้วยหรือมีสมุดให้ด้วยมี AnyDesk ให้ด้วยนี่ ถ้าลูกค้า ที่มี AnyDesk แล้วติดตั้งก็ไม่ต้องลงตัวนี้ถ้าอันไหนที่ไม่ลงก็ไม่ต้องดาวน์โหลดแล้วใน USB Flash ได้มีก่อนอื่นเราก็ Copy นะ Copy หรือติดตั้งในนี้เลยก็ได้ ไม่ต้อง Copy หรอกติดตั้งในนี้เลยเดี๋ยวนะ ติดตั้งก็ตรงนี้เลยไฟล์ก็อยู่ตรงนี้ เหมือนจะ ไฟล์มันเหมือนจะบีบ ไฟล์มันบีบอยู่เนาะก็ต้องแตกไฟล์ก่อน ก็รอแตกไฟล์แป๊บหนึ่ง ลืมไปเดี๋ยว เกือบลืมเลยเห็นไหมเพื่อนๆอันนี้ เน้นย้ำเนาะตัว Antivirus ต้องปิดตัว Real Time Protection ก่อนนะ ปิดตัว Real Time ปิดพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเราค่อยเปิดมัน มันมีตัวโอ้ตัวนี้ต้องปิดนะเดี๋ยวนะ จริงๆมันต้องปิดก่อนแล้วค่อยแตกไฟล์นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวนะ ไม่รู้มันจะมองเห็นเป็นไอตัวไอ้นี้ไหม เดี๋ยวนะผมต้องถอดมันต้องถอดตัวหนึ่งออก ไม่งั้นมันจะมีปัญหาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมต้องปิดตรงนี้ด้วย โค้ด มันก็ไม่ได้ทำงานอะไรนะตัวนี้ ปิดแค่ Defender ก็พอ ตัวนี้เรา มันยังอยู่ใน USB Flash Drive อยู่ มันค่อนข้างจะโหลด ไฟล์นานนิดนึง ตัวนี้ก็ใส่ password เลย แล้วก็ next ตัวนี้ขอ ปิดก่อนเนาะ next ไป ถ้าคอมเร็วๆก็แป๊บเดียวเพื่อนๆ ตัวนี้ของลูกค้าน่าจะเป็นCore i5 ก็สเปคคอมก็ใช้สัก i3 i5 กำลังดีเพื่อนๆ หรือใครมีงบหน่อยก็ i7 เรียบร้อย ถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพปริมณฑลก็ส่งแป๊บเดียวนะเพื่อนๆ ให้ Lala Moving ไปส่ง สินค้าให้แป๊บเดียวแล้วก็ ติดตั้งซอฟต์แวร์ออนไลน์แบบนี้เลย นะ วันเดียวก็เสร็จ ไม่ต้องใช้เวลา ขนส่งหลายวัน เรียบร้อย นะ พอเรียบร้อยแล้วเราก็ เปลี่ยนชื่อ เรียบร้อย นี่ก็เป็นตัว รถยนต์ ออกแล้วก็เข้ารถบรรทุกดู เรียบร้อย เดี๋ยวคุยกับลูกค้าก่อน เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมคุยกับลูกค้าก่อนว่าจะเทสรถเลยไหมหรือว่าจะเอาไปลองเอง
ฮัลโหลค่ะ
ขอคุยกับพี่ช่างหน่อยเรียบร้อยแล้วเขาจะไปเทสเองหรือว่าให้ผมลองให้ดู
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
จ้ะ
อ๋อก็คือเดี๋ยวคุยไปด้วยคุณโจก็จะ
ใช่จะสอนไปด้วย
ใช่ไหมคะยังไง
จะสอนการใช้ให้ด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
จ้ะ
บายเรื่องโปรแกรมอะเขาจะอธิบายให้ฟังอะ
ตอนนี้ยังไม่สะดวกคุยเดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวโทรไป
ฮัลโหลค่ะคุณโจเดี๋ยวโทรกลับได้ไหมคะพอดีเดี๋ยวต้องให้ช่างเขาดูด้วยได้ค่ะ
โอเคได้ โอเคไว้สะดวกแล้วค่อยติดต่อมาเนาะโอเคได้ครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับเรียบร้อยครับผมครับ อ่ะก็สำเร็จแล้วนะครับลูกค้าตอนนี้ก็อาจจะยังไม่สะดวก สอนการใช้งานเบื้องต้น เล็กๆน้อยๆบางทีก็อาจจะส่งลิงก์ YouTube ให้แกดูก็ไม่น่ายากหรอกเพราะว่าลูกค้ามีประสบการณ์ในเรื่องของการใช้ ล้อนแล้วก็เครื่องสแกน ตัวอื่นๆอยู่ก็ไม่น่ายากก็เข้าตามรุ่นตามยี่ห้อ นะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบ เพียงแค่นี้แหละก็เอามา ให้เพื่อนๆดู ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยร้านโจช็อปก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.